มาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้พากินอ่อมพี่น้องจ๋า อ่อมไก่ใส่ผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม นี่ก็ <laughs> อ่อมปลานิลจ้ะพี่น้องจ๋า อ่อมชนอ่อมจ้ะพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า กินกับข้าวเหนียวจ้ะ มีผักนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ มีแตงแล้วก็ถั่วฝักยาวจ้ะ กินนำแม่วาแซ่บๆ จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่วาคนอุบลพาแซ่บพี่น้อง มื้อนี้พากิน อันนี้จ้า อ่อมจ้ะพี่น้องจ้า มากินอ่อมนำกันจ้ะ อ่อมปลานิลแล้วก็อ่อมไก่จ้ะพี่น้องจ้ะ อ่อมสองอย่างเลยจ้ะ <laughs> อยากกินทั้งสองอย่าง มาจ้า มากินนำกันเด้อจ้า อ่อมไก่จ้ะ แซ่บๆ จ้ะ แล้วก็อ่อมปลา ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ แม่วาจ้า เสียงดังอยู่เด้อ แฟนไปกินข้าวอยู่หลังบ้าน <laughs> แฟนมันก็กินข้าวจ้ะ มาจ้า กินอ่อมไก่ก่อน แซ่บพี่น้อง ผักชีลาวกับต้นหอมจ้ะ กินกับข้าวเหนียวเข้ากันดีคักจ้ะ แตงจ้ะพี่น้องจ้ะ ลองชิมอ่อมปลานิลจ้ะ ใส่ตะไคร้หลายๆ หอมๆ พริกนำพี่น้อง นี่จ้ะ แซ่บคนละอย่างจ้ะ แต่ว่าอ่อมไก่แซ่บกว่า เสียงถุงปลาดังดัง ไม่เททีเดียวอะดังแบบเสียงขย้ำถุงดังมากเลย ตอนคลิปคือดังมาก ถั่วฝักยาวนำจ้ะพี่น้อง อ่อมไก่แซ่บๆพี่น้องจ้ะ ยังบ่เห็นผักเนาะพี่น้อง เนื้อปลาก็หวานจ้ะพี่น้องเนื้อปลานิลหวานจ้ะ อยู่ในนี้ก็ผักหลายๆพี่น้องจ้ะ ผักต้นหอมกับผักชีผักชีลาวจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋า กินนำกันเด้อ นี่อ่อมแบบปลานิล เนื้อมันหวานจ้ะ หวานดีจ้ะพี่น้อง ใส่แบบเครื่องหลายๆจ้ะ เนื้อปลา เนี่ย ขาวๆอยู่จ้ะพี่น้อง สองตัวเลยพี่น้องจ๋า ปลานิลสองตัว แต่ว่าหั้นตัวบ่ค่อยใหญ่ ตัวกลางๆ กินแป๊บเดียว เวลาหลายอะพี่น้อง มื้อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่วากินต่อจ้ะ แซ่บจ้ะ <laughs> ขอบคุณที่หลายจ้ะพี่น้องจ๋าที่เข้ามารับชมจ้า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆจ้า มีความสุขความเจริญ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย ปลอดภัยจ้า เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้ะพี่น้องจ๋า ขับรถดีๆเด้อจ้าเด้อ แม่วาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชม สวัสดีจ้า